ค่อยๆเดินสิลูกค่อยๆเดิน เดินค่อยๆจ้า จ้า ค่อยๆเดินมานะคะลูก โทรหาใครอ่ะลูก โทรหาแม่ป้าเหรอแม่ป้าป้าไหม โทรหาคุณยายอย่างลูกยาย ยายจ๋าพี่แท็กเตอร์อยู่ไหนลูก แท็กเตอร์อยู่ไหน ไหนคุณแม่อยู่ไหนคะ คุณแม่อยู่ไหนคะลูก อยู่บนบ้าน พ่ออยู่ไหนคะ อยู่นี่ไง ยิ้มเลย เขินแหละลูก พ่อวางไว้ดีลูกผ้าไหมอยู่ไหนคะ โอเค เก่งมากลูก ผ้าไหมอยู่นั่นใช่ไหมคะ แล้วผ้าไหมกำลังทำอะไรอยู่คะ ฮึอ่ะฮะฮึ หนูกำลังทำอะไรอยู่ลูก กดหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพ่อจะกินข้าวแล้วลูกมา หนูทำอะไรคะลูก หืมเสร็จหรือยัง เอ๊ยยังไม่เสร็จใช่ไหม หนึ่งสองสาม เสร็จหรือยัง โทรกดหมายเลขโทรศัพท์ได้หรือยังอะลูก